นะครับไม่ได้ว่าให้ผู้จัดการเซ็นนะครับ
เดี๋ยวเราขายของเสร็จเราก็ปิดไลฟ์ก่อนนะ
เดี๋ยวขายของเสร็จเดี๋ยวขอเนี่ยปิดไลฟ์แล้วก็มาไลฟ์ช่องกามินเล่นแป๊บนึงดีกว่า
อีก 20 นาทีเพื่อนๆรีบซื้อนะ
อีก 20 นาทีนะครับผม
เพื่อนๆรีบซื้อนะคะอีก 20 นาทีมีโปรแถมลายเซ็นแน็กกับกามินด้วยนะ
ครับผมใครไม่อยากได้ลายเซ็นผมก็หาวิธีลบออกเอา เข้าใจ
เข้าใจ
ขอบใจทุกคนจริงๆนะครับทุกคนน่ารักมากเลยนะครับผมชอบนะการได้นั่งอยู่นี้มันรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบ
น่ารักน่ารักทุกคน
รู้สึกน่ารักน่ารักทุกคนนะครับ
น้องแน็กบอกเพื่อนๆว่าคนที่ซื้อโปร2กล่องกับโปร5กล่องไปแล้วอ่ะก็ไม่ต้องกังวลว่าจะ ไม่ได้นะถ้าเปิดมาเจอ
โอเคทุกคนได้ยินเข้าใจตรงกัน
ก็คือโปร2กล่องอ่ะลายเซ็นโปร5กล่องลายเซ็นคือไปเปิดกันเองก็คือถ้าเจอก็เจออ่ะ พี่พูดไม่ได้นะพี่พูดบางคำไม่ได้
แต่พี่พูดไปหมดแล้ว ก็คือว่าผมจะบอกให้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกมากนะผมจะเล่าย้อนไปให้ฟังสิ่งที่เดี๋ยวค่อยไปเล่าตอนรายการนี้ก็ได้ เข้าใจ
Yes, เข้าใจ
เริ่มกลัวแล้วอ่ะCCTV
CCTV every day. ระวัง
Every day every night every time.
ระวังชาลี
โรมาเนีย กามินดูอยู่ด้วย
Logo logo watermelon long hair girl.
โรมาเนีย watermelon
You like a long hair girl?
Yesterday I like yesterday I like long hair.
Look at me, look at me, look at me.
Yeah.
Yeah.
Yeah, look at you เนี่ย
Yeah.
จอมาแล้วนะจอคอมเมนต์มาแล้วนะ
Then
ไม่เป็นไรมาพรุ่งนี้ก็ได้จอ พูดตั้งนานยังไม่ได้เซ็นนักอันเลย อย่าไปหงอยดิเพื่อนๆดูผมเป็น